Nike Plus ทำอะไรได้บ้างครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาเช่นคุณนะฮะ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของเพจแปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วนะฮะที่เรามาคุยกันครับ วันนี้อยากจะขอเล่าเรื่องเบาๆนะฮะคือเรื่องของการวิ่งเนาะจริงๆหลายๆท่านก็ช่วงนี้เรื่องกระแสการวิ่งก็ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับคือคนออกไปวิ่งค่อนข้างเยอะผมเองเนี่ยก็วิ่งเหมือนกันนะ บรรดาคนที่ทำ Podcast เนี่ยหลายๆคนก็วิ่งนะอย่างพี่แท็บรวิทย์ที่ทำ Mission to the Moon เนี่ยก็วิ่งเหมือนกันนะเราก็ ชอบเพราะว่าการวิ่งเนี่ยมันช่วยช่วยหลายๆเรื่องเนาะตั้งแต่เรื่องของร่างกายสมาธิจนถึงเรื่องของ เอ่อจิตใจหลายๆเรื่องนะครับในการฝึกฝนตัวเองซึ่งที่พูดเรื่องวิ่งเพราะอะไรเพราะว่าผมเพิ่งมาสังเกตว่าตอนนี้ผมก็ พอวิ่งเนี่ยมันก็จะต้องมีรองเท้าใช่ไหมฮะก็รองเท้าอะไรก็วิ่งได้แหละเนาะเพียงแต่ว่าตอนนี้สังเกตว่าที่บ้านเนี่ยมีรองเท้าวิ่งยี่ห้อ Nike เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่าง จริงๆก็อย่างไม่มีสาเหตุนะเราก็ลองนึกๆดูว่าเอ๊ะทำไมเราถึงซื้อรองเท้าวิ่งเพิ่มนะครับ ก็เลยอยากจะลองมาชวนคิดนิดนึงครับว่าเอ๊ะการการทำ marketing ของบริษัท Nike เนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่สองสามเรื่องด้วยกันนะอยากจะเริ่มจากจากจากเอ่อให้ทุกท่านลองนึกดูว่าถ้าให้นึกถึงนักวิ่งมาราธอน คนหนึ่งเนี่ย ทุกท่านจำใครได้บ้างนะ ถ้าเป็นประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยถามผมว่านักวิ่งมาราธอนคนไหนเก่งที่สุดในโลกเนี่ย ผมจะจำไม่ได้นะผมจะไม่รู้เลยนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เริ่มวิ่งหรือเปล่าก็เลยไม่แน่ใจว่าก็เลยไม่มีข่าวเรื่องวิ่งมาโผล่ใน Facebook ผมหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจ Facebook อาจจะดูดเสียงสิ่งที่ผมพูดไปแล้วก็เอามาโผล่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าผมจะไม่รู้เลยว่าใครนักวิ่งมาราธอนแต่ว่าถ้าตอนนี้หลายๆท่านน่าจะรู้จัก เอ่อเอลิดคิปโชเก้นะซึ่งเขาเพิ่งทำลายสถิติโลกไปที่เบอร์ลินมาราธอนนะด้วยเวลาประมาณสองนาทีอ่าสองชั่วโมงหนึ่งนาทีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย คือเก่งมากนะครับ ก็เป็นนักวิ่งคนหนึ่งนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยก็คือรองเท้าของเขาอะ เอ่อเอลิดคิปโชเก้เนี่ยใส่รองเท้า Nike เนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นรองเท้า Nike ที่เป็นรองเท้าวิ่งมาราธอนนะครับแล้วก็ ทุกๆครั้งเนี่ยเราก็จะรู้ว่า Nike เนี่ย strategy ของเขาคือการสปอนเซอร์ตัวเอาเอาของของ Nike เนี่ยไปให้นักกีฬาระดับโลกใช้ เอลิดคิปโชเก้ก็คงเป็นคนหนึ่งครับที่ ใส่รองเท้า Nike วิ่งมาราธอนตลอดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นในในในภาพในโฆษณาเนี่ยก็คือว่า เป็นเอลิดคิปโชเก้เนี่ยกำลังซ้อมวิ่งเนาะแล้วก็ใส่รองเท้า Nike วิดีโอเหล่านี้เห็นชัดเจนแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหรองเท้า Nike เนี่ยมันมันเจ๋งดีเนาะ อันนี้คือความรู้สึกแรกก่อนนะครับแต่เราพูดถึงเรื่องของเอ่อมาราธอน อีเวนต์มาราธอนเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นบ่อยๆก็คือว่า อ่ะผมถามนี้ดีกว่าว่ามีใครจำได้บ้างว่างานนิวยอร์กมาราธอน หรือว่างาน เบอร์ลินมาราธอนหรือว่างาน เรียกว่าลอนดอนมาราธอนที่ผ่านมาเนี่ยใครเป็นสปอนเซอร์บ้าง ผมเชื่อนะฮะว่าหลายๆท่านจำไม่ได้นะครับว่าใครเป็นสปอนเซอร์ main sponsor งานเนี่ยซึ่งจริงๆมันมีโลโก้แปะอยู่ทั่วเลยนะ งานเบอร์ลินมาราธอนเนี่ยคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับงาน ลอนดอนมาราธอนเนี่ยคือ Virgin Virgin Group นะ นิวยอร์กมาราธอนนะนิวยอร์กมาราธอน คนที่ เป็น main sponsor ที่มีโลโก้ติดเต็มไปหมดเลยเนี่ยคือ New Balance นะครับซึ่งเป็นแบรนด์รองเท้าเหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า คนส่วนใหญ่ จำ Nike ได้ครับ จำ Nike ได้จากนักวิ่งเนี่ยแหละครับ ถ้าเราไปเดินไปดูภาพมาราธอนนะตอนที่เขาเอ่อเปิดตัวนักวิ่งเนี่ย ตอนที่นักวิ่งวิ่งออกมาจากเส้นเริ่มต้นเนี่ยคุณจะเห็นเลยครับว่าจะมีนักวิ่งผิวดำนะชาวเคนยามีคิปโชเก้อยู่ในนั้นด้วยเนี่ย ใส่รองเท้า Nike นะฮะและที่น่าสนใจคือเขาตั้งใจทำให้สีสันมันฉูดฉาดมากนะ สีส้มแป๊ดเลยนะสีส้มแป๊ดเลยนะครับตัดกับทุกอย่างตัดกับสีทุกอย่างของ background นะฮะเป็นเหมือนกับรองเท้า Nike แล้วแล้วไม่ได้เป็นแค่คู่เดียวของคิปโชเก้นะคือเขาจะสปอนเซอร์นักกีฬาประมาณแถวหน้าเนี่ยสิบคนเนี่ยให้ใส่อันเนี้ยตอนวิ่งออกมาเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าโหรองเท้ามันสีส้มแจ๊ดเลย แล้วพอดูปุ๊บเห็นปุ๊บก็รู้ว่าเป็น Nike แล้วมันก็จะ associate ได้เลยว่า Nike คือแบรนด์รองเท้าที่ นักวิ่งเลือกใช้นะครับ อันนี้ก็คือทำให้กลายเป็นว่าแบรนด์ Nike เนี่ย ไปลิงก์กับเรื่องของนักกีฬาว่าทำให้เป็นถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีและทำให้คนซื้อใช่ไหมแต่อีกแบบหนึ่งก็คือการจะเห็นว่า New Balance เนี่ยสปอนเซอร์กว้างๆเลยจะสปอนเซอร์อีเวนต์เนาะมีโลโก้ติดเต็มไปหมดเลยเกิด awareness เนาะซึ่งไม่ได้ผิดแต่คำถามคือมัน drive sales หรือเปล่า คนเนี่ยจบจากงานเนี้ยไปซื้อรองเท้า New Balance หรือเปล่า อ่ะอันนี้ผมไม่มีข้อมูลแต่ผมเห็นภาพว่ามันเป็น strategy ในการ marketing คนละแบบนะส่วนตัวผมซื้อรองเท้า Nike จากที่เห็นเลยว่าอุ้ยเป็นรองเท้าที่ดีนะครับแต่ที่มันมากไปกว่านั้นของ Nike เนี่ยก็คือว่าหลายท่านน่าจะรู้จักแอป Nike Plus เนาะ Nike Plus เนี่ยก็คือเป็นแอปพลิเคชันอันหนึ่งนะครับซึ่งก็จะบอกว่าคุณวิ่งไปแล้วเท่าไหร่คุณแล้วเขาก็จะบอกเรื่อง performance ต่างๆของร่างกายเรานะก็คล้ายๆกับแอป Garmin แอป Strava อะไรเงี้ยนะแต่ Nike Plus คนก็ใช้กันเยอะเนาะบางทีก็จ้างแคมเปญขึ้นมาวิ่งแข่งกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการเก็บข้อมูลของ Nike ซึ่งเราเราเราฟังพวกนี้กันมาเยอะนะว่าโอ้เราต้องเริ่มเก็บข้อมูลนู่นนี่นั่น ผมอยากให้นึกภาพนี้ก่อนนะครับว่าบริษัท Nike นี่ขายรองเท้านะ จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันนอกจากขายรองเท้าแล้วต้องสร้าง community เนาะแล้วเขาก็มาทำสิ่งเรียกว่า ไอ โอ ที เหมือนกันก็คือเนี่ย ก็คือเก็บข้อมูลของคนอะว่าเขาวิ่งยังไงเท่าไหร่วิ่งเป็นยังไงบ้าง ข้อมูลที่ Nike มีก็คือว่า คนไหนเป็นนักวิ่งแบบไหนบ้าง วิ่งเยอะ วิ่งน้อยนะ ถ้าใส่ข้อมูลว่าใส่รองเท้า Nike หรือเปล่าก็จะยิ่งดีรู้ว่าคนนี้เป็นลูกค้าอยู่แล้วหรือเปล่าหรือไม่ใช่ลูกค้า แต่นี่คือแอป Nike Plus เขาไม่ได้แค่ให้ลูกค้า Nike ใช้นะเขาให้ทุกคนใช้ แต่ถามว่าข้อมูลนี้ได้เอามาทำอะไรได้บ้าง ที่น่าสนใจก็คือว่า ในงานวิ่งเนี่ย งานวิ่งอย่างนิวยอร์กมาราธอนเนี่ยผมถามพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าในงานวิ่งเนี่ยนะครับ เชื่อไหมครับว่า Nike เนี่ยจะส่ง personal message ไปหานักวิ่งหลาย ๆ คนนะครับว่า เฮ้ย เป็น limited edition นะคุณ คือเขาจะรู้ว่าคนคนพวกนี้บินเข้ามาจากทั่วโลกเพื่อมาวิ่งในนิวยอร์กสมมติ คนพวกนี้บินเข้ามาในนิวยอร์กแล้ว บินเข้ามาแล้วเพื่อที่จะวิ่งแน่นอนฉะนั้นคนพวกนี้ยังไงก็เป็นนักวิ่งและชอบวิ่ง นักวิ่งส่วนใหญ่ ถ้าชอบวิ่งก็ต้องชอบรองเท้า เขาส่ง message เข้าไปเลยครับว่าหลังจากงานวิ่งนะ ถ้าคุณเนี่ยสมมติถ้าเป็นคนที่วิ่ง สี่สิบสอง กิโลจบ ถ้าคุณวิ่ง สี่สิบสอง กิโลจบภายในเวลาเท่านี้นะ ถือว่าคุณเก่ง คุณ qualify ที่จะซื้อรองเท้าของ Nike Limited Edition อันใหม่ ให้ไปที่สาขาของ Nike ที่เมืองนิวยอร์กเวลาเวลานี้เท่านั้น และก็ยื่นยื่น Nike Plus ว่าคุณได้ message นี้ คุณก็จะได้เข้าไปในห้องพิเศษ เพื่อทดลองรองเท้าใหม่และสามารถซื้อได้ ในราคาที่ไม่ใช่ราคาลดราคานะฮะ ในราคาที่แพงมากด้วย เพราะมันเป็นรุ่นใหม่ Limited Edition ราคาเนี่ยอาจจะแพงกว่ารองเท้าเดิมถึง สองสาม เท่าเลยนะฮะ เพราะรองเท้าที่ขายนักวิ่งระดับนั้นเนี่ย อาจจะ สองสามหมื่นเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ผลลัพธ์ก็คือว่านักวิ่งเหล่านั้นซื้อครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันรู้สึกดีฮะ รู้สึก exclusive ฮะ รู้สึกว่าโหได้รองเท้า วิ่งมา แน่นอนครับ สิ่งแรกที่โซเชียลมีเดียช่วยก็คือโพสต์ลง Facebook ได้เลยถูกไหมอันนี้คือมีคุณค่ามหาศาล บอกทั่วโลกว่าฉันเนี่ยได้รับเชิญจาก Nike นะ เพราะฉันวิ่งดี ฮะไม่ได้บอกนะว่าซื้อมาด้วยราคาเท่าไหร่ แต่ว่าบอกว่า โอ้โห ได้ได้โชว์รองเท้าของตัวเอง นี่คือ personalized messaging ในการทำ marketing ในการเก็บข้อมูล นี่คือตัวอย่างชัดเจนเลยนะฮะ at the right time at the right place นะฮะ ไปวิ่งนักวิ่งไปวิ่งที่นิวยอร์กส่ง message ไปว่าคนคนนี้วิ่งดี เพราะนั้นจะให้ exclusivity ในการมาซื้อของที่นิวยอร์กซื้อรองเท้า รองเท้าเป็น เป็นสินค้าที่เป็นออฟไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือต้องซื้อต้องลองด้วยนะฮะ แต่เขาเอาไปควบกับการทำ marketing ออนไลน์ได้อย่างไร อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ที่น่าสนใจมาก โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย Nike Plus ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะส่ง message มาหาคนที่วิ่งแล้วว่า ถ้าเกิดคุณวิ่งเยอะเท่านี้วิ่งน้อยเท่านี้เนี่ยเขาจะเริ่มส่งโปรโมชั่นอะโปรโมชั่นรองเท้ามาให้ คุณวิ่งเท่านี้เนี่ยคุณน่าจะเหมาะกับรองเท้าอย่างนี้นะ ถ้าไปที่ร้านตรงนี้ปุ๊บภายในเวลาเท่านี้คุณก็ได้ลดราคาอะไรเงี้ย ซึ่ง work มากนะครับ ผมให้เล่าอันนี้ฟังเพราะให้เห็นว่าเป็นตัวอย่างของแอป Nike Plus แล้วก็ Nike นะครับในการทำ Marketing นะครับ ซึ่งผมคิดว่าใครที่กำลังคิดถึงเรื่องการหาข้อมูลเก็บข้อมูลแล้วเอาไปใช้ยังไงก็ลองให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ที่เล่าวันนี้ทั้งหมดเนี่ยแค่จะบอกว่าหนังสือต่อไปที่จะเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นหนังสือที่ผมรักมากนะครับ แล้วก็ดูไว้ตั้งนานแล้วว่าอยากจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าอยากใช้เวลาละเลียดกันมานิดนึงชื่อหนังสือว่า Shoe Dogs นะครับ เป็นหนังสือที่เขียนโดย Phil Knight Phil Knight คือผู้ก่อตั้ง Nike นะครับ มีเรื่องน่าสนใจมากมาย วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะครั้งต่อไปจะมาเริ่มเล่าให้ฟังนะครับ ฝากกด subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast สาระดีสำหรับคนทำงานที่ไม่มีเวลาเช่นคุณด้วยนะฮะ สวัสดีครับ